ด้วยกับ
นี่ตัวไหน
นี่นกนางแอ่นนี่
เออตัวเล็กตัว
โอ้ทุกคนฝูงนกนางแอ่น <laughs>
ได้ครับ
ฝูงนกนางแอ่นขณะนั่งกำลังรอ รอกินข้าวต้มอยู่
ได้ครับ
<laughs> มีฝูงนกนางแอ่นมาค่ะ
เขาเลี้ยงน้อยมันมาอยู่ตรงนี้
มันมาอยู่เองนะว่ามันมีรังนะวันนั้น
มันมาอยู่ไม่มันมาอยู่ที่ได้กล้วยนี่มาก็ได้กล้วย
ค่ะ
มันมาได้กล้วย
ไม่มันมานอนตรงนี้นะ
ขณะ ขณะรออาหารเราก็ได้เห็นฝูงนกนางแอ่น <laughs> Amazing Thailand <laughs> ทุกคนดูดูดู
ไม่มันมารอนี่
ไม่มันต้องมีรังไหมอะพี่
มานี่มานอนอยู่ที่ได้กล้วยนี่
นี่มันมีรังไหมอะ
ไม่มีนอนที่ได้กล้วย
โอ้เยอะมากเลยนะ
นั่นมันมานอนนอนที่ได้กล้วย
สุดยอดเลยอ่ะ โอ้มาเข้าปือแล้วนู้นู้ทุกคน
เหมือนเหมือนที่น้องเอียงเลย
เยี่ยมมาขี้เล่นกับข้าวนะ
มันไม่มานี่นอนตรงนั้นเลยที่บ้านลางอ่ะ
<laughs> อืมนกนางแอ่นเยอะมากเลยค่ะทุกคน ถ่ายให้ดูค่ะ ขณะที่เรากำลัง สั่งข้าวต้ม เรากินข้าวอยู่
เอาไว้เอามา
ก็เห็นฝูงนกนางแอ่น พี่เอาเอาข้าวสวยอีกอีกถ้วยหนึ่งนะคะ
ค่ะได้
มันมาเออว่า
เอาให้พอก่อน โอ้ย ถ่ายเพลินเลยค่ะ
มากับฝั่งเรา
ข้าวไม่ต้องกินกันเลยค่ะ โอ้ทุกคนมันวิ่งไปวิ่งมาทำไมอะ บินไปบินลบไปลบมาอุ้ยจะมาตรงนี้นะ
ไม่นอน โอเครถนะ
มาที่มันบินอยู่พนิดมันบินพันในทุกวันเหรอเนี่ย
แต่เดี๋ยวมันก็นอนเหมือนกันเลย
บ้านมันอยู่นี่มันต้องมันต้องบินทุกวันนะพี่นะ
วันครับเดี๋ยวมัน
นอน
อ๋อ
ตกลกมากเลยตรงนั้น
ได้กว่ายัน
อ๋อค่ะค่ะ
ก็ต้องก็ต้องลามบ่อยนึงครับ
เออเราเพิ่งมาเราเพิ่งมานี่เรามาจากสงขลาค่ะ
ครับครับ
เพิ่งเคยเห็นนี่
นอนนอนนอนทุกคืนเลย
อ๋อเพิ่งเคยเห็นนะคะทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนี่
เอาลึกเอาลึก
อ่าวลึกนะคะ
เอาลึกครับพี่
อ่าวลึกกระบี่อ๋อ
สี่แยกเอาลึก
สงขลาก็มีแต่ว่าไม่เยอะขนาดนี้
ครับ
<laughs> เออ
เข้าหลายเบอร์ก็ไม่ไปนะ
อืม
ลกลกมาเลยเพราะ หนังไม่ได้เลยเพราะงั้น
อืม โอ้ค่ะ ต้องรื้อบ้านหลังนั้นอย่างเดียว
ครับ
นอนนอนบ้านแล้วนะ
<laughs> เออมันมีที่นอนมันอะ
ก็ลามเดี๋ยววันนั้น
ไม่มันเลี้ยงบ้านน้อย
อืม คน ถ่ายให้ดู
เป็นร้านได้จะก่อสร้างเขาเราไม่มีที่พอเขาอยาก
สวย
ได้กล้วยอะไร
อ๋อค่ะ มันเป็นตึกร้างเก่านะคะทุกคน มันเป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะ
ได้กล้วย
นอนนอนได้บ่อย
อ๋อมานอนสายไฟแล้วก็นอนบ้านร้าง สบายเลยไม่ต้องสร้าง
ไม่นอนในบ้านนอนได้บ่อย
อ๋อไม่นอนในบ้านนอนสายไฟ ค่ะ พี่เขาบอกมานะคะทุกคนระหว่าง <laughs> ระหว่าง
ที่ตึกที่ตึกที่ยังมีรังนกรังนก
อ๋อมันมีตึกรังนก
เนี่ยดีไป
โอ้ อ๋อค่ะ อืม เยอะจริงๆนะ เยอะมากเลยค่ะ
ตัวแรกตัวนั้น
มามากินข้าวกันทุกคน กลัวนกนางแอ่นจะมา <laughs> ไม่มาแล้วอ่ะพี่ลีกินข้าวโชว์หน่อยค่ะ คลิปสัตว์แต่กินโชว์เพราะว่าถ่ายนกพอดีค่ะ ถ่ายนกพอดีก็เลยถ่ายอาหารด้วย โอเคค่ะ
กินเลยเลยดีกว่าเลยกินน้ำมัน
<laughs> มากินข้าวเย็นด้วยกันค่ะทุกคน
แต่ว่ามันทำงานด้วย
ว่ามันกินมันมา แรงเดิมอยู่มันอ้างเลยอ่ะ
อืมกินข้าวจะอิ่มเลย ยังไม่ไปเลยทุกคน
เห็นป่ามันดูกันเลย
อืมไม่รู้ว่าจะไปไหนกันนะ
ก็เจออยู่อืม
เขาต้องทำมันเพื่อนอุ้ยหนูนะอืมมันจะมานี่นะนี่เขายิกจากลุงนู้
นะ
เยอะมากทุกคน กินข้าวอยู่ก็เสียวนะคะ
เยอะๆกินกับเดียว
<laughs>